ครับพบกับผมนะครับ topten สร้างรายได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ อัปเดตนะครับเว็บ เว็บนี้นะครับ เว็บที่หน้าตาคล้ายๆกันนี้นะครับ เป็นเว็บเคลมบิทคอยน์นะครับ Hubfuck Bit Universe บี ที ซี โฟร์ Click บี ที ซี for Click นี่ครับเว็บที่เคลมคล้ายๆกันในนี้นะครับ หน้าตาวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับว่าในช่วงก่อนวันที่หนึ่งสิงหานะครับ ช่วงนั้นมันถอนไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันถอนได้แล้วนะครับ มันถอนได้แล้ว เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับ และผมมีข่าวดีมาแนะนำด้วยนะครับนี่ครับ เรทมันเพิ่มขึ้นนะครับ เรทเรทเพิ่มขึ้นนะครับสามเว็บนะครับนี่ครับมีเว็บ บี ที ซี for Click เว็บ BitLucky เว็บ BitGolden นี่ครับสามเว็บนี้เบทเรทมันเพิ่มขึ้นนะครับได้ สามสิบถึงหนึ่งร้อย ต่อ ห้า นาทีเลยนะครับ สามสิบถึงหนึ่งร้อย ครับ ถามว่ามันถอนได้ไหมเดี๋ยวผมทำการถอนให้ดูนะครับ คลิกมาที่ Account นะครับ ที่ Account นี่ครับ เดี๋ยวผมถอนให้ดูว่าได้หรือไม่ได้ Withdraw น่าได้ครับเหลือศูนย์ซาโตซิถอนได้แล้วนะครับมันถอนได้แล้วใครใครใครที่เคลมไว้เยอะๆหรือใครที่สนใจนะครับต้องการสมัครลิงก์มีใต้คลิปครับถ้าต้องการสมัครถ้าใครที่เคลมไว้เยอะๆแล้วเลิกสนใจมันเข้าไปถอนได้นะครับเก็บบิทคอยน์ที่เราเคลมไว้ได้นะครับเพราะว่ามันถอนได้แล้วช่วงนี้วันนี้ผมก็มีเว็บมีการอัปเดตแค่นี้นะครับช่วยติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ topten สร้างรายได้ครับกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ